ผมรบกวนพูดถึงงานวันนี้นิดนึงครับ
ครับวันนี้นะครับเราจัดงานฉลามชลคนกันเอง ซึ่งเราจัดมาเป็นปีที่ เก้า ติดต่อกันแล้วนะครับ ซึ่งภายในงานเนี้ยมันก็เป็นการเปิดตัวผู้สนับสนุน เปิดตัวนักฟุตบอล ชุดที่จะสู้ศึกฤดูกาลนี้ รวมไปถึงที่สำคัญเปิดตัวชุดแข่งขันฤดูกาลใหม่ของชลบุรี ซึ่งเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าจะสวยงามมากน้อยเพียงใด เพราะปีนี้เราเปลี่ยนแปลงจากอย่างที่ทราบนะครับ เราใช้ไนกี้มา สิบเอ็ด ปี ปีนี้เป็นปีแรกที่สโมสรได้ทำเสื้อเอง ซึ่ง จะเป็นชุดที่ใช้ในการแข่งขันในฤดูกาลนี้ครับผมครับ
แล้วปีนี้ ย้ายสถานที่จัดงานด้วย
ถูกต้องครับ
มาอยู่ด้านนี้ตรงนี้มีเหตุผลอื่นๆยังไงไหมครับ
คือจริงๆแล้วเราจัดงาน outdoor นะครับ คืองานกลางแจ้งทุกครั้งที่ลานบางทราย แต่ด้วยสภาพอากาศนะครับ เราก็ไม่อยากเสี่ยง เราก็คุยกับเครื่องดื่มตาช้าง ซึ่งเป็นพันธมิตรของชลบุรีว่าเราอยากที่จะมีความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราเราปรับการจัดงานมาจัดงาน indoor เป็นลานในร่ม และแล้วก็ไม่มีความเสี่ยงนะครับ ก็เลยทำให้เราตัดสินใจครับ มาใช้พื้นที่ของเซ็นทรัลศรีราชา เพื่อจัดงานฉลามชลคนกันเองในวันนี้ครับ
ในส่วนของการย้ายสถานที่จัดครับแฟนๆให้การตอบรับดีไหมครับ
ผมว่าดีนะครับหนึ่งก็คือมันเป็นความแปลกใหม่นะครับ และแฟนชลบุรีเองเนี่ยมันมันค่อนข้างหลากหลายนะครับ อยู่ในพัทยา คนมาจากพัทยาก็ก็ใกล้ไม่ต้องไปถึงในเมืองนะครับอำเภอบ้านบึงแล้วแฟนที่ศรีราชาเราก็มีผมว่ามันมันก็ทำให้แฟนบอลสามารถเดินทางได้สะดวกแล้วการจัดในห้างครับ ผมว่าตรงเนี้ยนะครับมันก็เป็นอะไรที่เป็นมิติใหม่แล้วก็สะดวกแล้วก็มีความพร้อมทั้งที่จอดรถเอ่ยนะครับ ทั้งบรรยากาศเอ่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างที่บอกไปเรื่องฝนฟ้า ซึ่งตอนนี้หน้าฝนเราก็กังวลนะครับ แต่เราจัดในฮอลล์นี่จบเลยครับ ไม่มีความกังวลเรื่องฝนฟ้าเลยครับ
พี่ดีฝากแฟนบอลชลบุรีครับติดตามเชียร์ชลบุรีปีนี้หน่อยครับ
โอเคครับ คืออย่างนี้ครับ ปีนี้เราก็คงทราบดีนะครับว่า บริษัท Thaileague เนี่ยได้ปรับและก็เปลี่ยนแปลงระบบการ ติดตามชมถ่ายทอดสด ซึ่งแน่นอนแฟนชลบุรีเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาเชียร์ในสนามที่ชลบุรี ยู ที เอ Stadium แต่อีกส่วนหนึ่งถ้าเกิดว่าไม่สะดวกเนี่ยก็อยากที่จะให้ติดตามในสื่อสโมสร เพราะเดี๋ยวชลบุรีจะออกแพ็กเกจนะครับในการซื้อนะครับลิงก์เข้าชมการแข่งขันถ่ายทอดสดนะครับ ซึ่งอีก สองสาม วันนี้แหละครับ อยากให้แฟนชลบุรีเนี่ยช่วยสนับสนุนสโมสรนะครับ อย่าไปดูตามช่องทางธรรมชาติ เพราะปีนี้ Thaileague เนี่ยเป็นวิกฤตจริงๆ ก็อยากที่จะให้แฟนชลบุรีเนี่ยช่วยกันนะครับ เพราะว่าปีนี้ชลบุรีเองเรามีการเปลี่ยนแปลงทีมอย่างมาก ผมบอกเลยว่า เป็นอะไรที่น่าดูมากๆ เพราะโค้ชเทกุซังเนี่ยกลับมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แล้วก็ใส่ระบบเทคนิคแท็กติก ผมว่าสไตล์ชลบุรีปีนี้ น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งก็อยากที่จะให้แฟนบอลชลบุรีนะครับได้ติดตามเชียร์ติดตามชม ซึ่ง ผมว่าฤดูกาลนี้ชลบุรีมีเซอร์ไพรส์ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่มากๆครับ
ยินดีครับ
ขอบคุณมากๆครับ